บางครั้ง เราก็มีคำถามในหัวมากมาย ว่าเราเคยทำอะไรผิดพลาดมาบ้าง และเราจะแก้ไขมันอย่างไร
นักเรียนที่มาสายกันทุกคนนะคะไปเก็บขยะคนละยี่สิบชิ้น ให้กลับมาที่นี่ถ้าไม่กลับมาครูจะจดชื่อส่งฝ่ายปกครองเข้าใจใช่ไหมคะ อ่าแยกย้ายกันไปเลยค่ะ ถังขยะอยู่ตรงนี้นะคะ หยุดก่อนนักเรียน นี่เธอจะทิ้งขยะทั้งหมดลงไปเลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วทำไมไม่แยกขยะก่อนทิ้ง
ทำไมผมต้องแยกขยะด้วยครับ
ก็ขยะมันต่างชนิดกันมันต้องถูกจัดการไม่เหมือนกันสิ
ผมเห็นคนอื่นๆเขาก็ทำแบบนี้กันหมดครับครู
ก็เพราะคิดแบบนี้กันไงล่ะขยะมันถึงได้ล้นเมืองแบบนี้อย่างกระป๋องสเปรย์ที่เธอกำลังถืออยู่เนี่ยมันอันตรายเธอรู้ไหม
ไม่รู้ครับแต่ผมไม่คิดว่าขยะมันจะเป็นอะไรที่สำคัญขนาดนั้น มันก็เป็นแค่ขยะหรือเปล่าครับคุณครู
เอางี้ ในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ครูว่าเธอต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมแล้วล่ะ
เคยรู้ไหม ว่าทำไมเรา ไม่เคยเห็นในสิ่งที่ควรเห็น และทำไมเรา ไม่เคยรู้ในสิ่งที่เราเป็น
เฮ้ยเลวจริงเลยว่ามา
นั่นน่ะสิ ทิ้งทั้งน้ำเน่าเสียแล้วก็ขยะสารพิษลงไปในลำคลองอ่ะ
มันต้องชั่วจริงๆ
กลับมาแล้วเหรอต้น จะกลับเองไหมไม่บอกคนขับรถไว้ล่ะ
วันนี้ผมแถวริมคลองมาครับพ่อ
พ่อบอกแล้วไง อย่าไปแถวนั้น
มีโรงงานพ่อทิ้งน้ำเสียลงมาด้วยครับ
ต้นหิวข้าวยัง
พ่อครับ
เดี๋ยวพ่อจะให้เด็กจัดโต๊ะให้
ทั้งน้ำเน่าเสีย ทั้งยาสารเคมี โรงงานพ่อทิ้งมาหมดเลยอะ
ถ้าลูกยังไม่หิวนะ
พ่อรู้ไหม คนแถวนั้นเขาเดือดร้อนกันมากเลยครับพ่อ
ช่างมันสิวะ ห่วงมันทำไม มันไม่ใช่บ้านเรา เราไม่ทิ้งคนอื่นมันก็ทิ้ง ตอนดูคลองสิมันเน่าขนาดไหนใครสนใจบ้าง
ผมไม่คิดมาก่อนว่าพ่อจะเลวได้ขนาดนี้
ต้น
ขอความร่วมมือพี่น้องชาวบ้าน ทำความสะอาดหน้าบ้านนะครับช่วยกันเก็บขยะนะครับ
ต้นดูคลองสิมันเน่าขนาดไหน ใครสนใจบ้าง
รู้สึกไหม ยิ่งเราทำร้ายคนอื่นมากเท่าไหร่
คุณหมอ ลูกลูกผมเป็นไงบ้างครับ
คนไข้ตอนนี้ได้รับสารเคมีร้ายแรง คงต้องรอตรวจสอบก่อนนะครับว่าได้รับสารเคมีอะไรบ้าง
ก็ยิ่งกลับมาทำลายตัวเราเองมากเท่านั้น
ผมเองครับหมอ ผมเองครับ ผมเป็นคนทิ้งมันครับคุณหมอช่วยผมนะครับ
ทั้งน้ำเน่าเสีย ทั้งยาสารเคมี โรงงานพ่อทิ้งมาหมดเลยอะ
ใช่ พ่อเป็นคนทิ้ง โรงงานพ่อเอง
ผมไม่คิดมาก่อนว่าพ่อจะเลวได้ขนาดนี้
พ่อแล้วพ่อแล้ว แต่พ่อจะแก้ไขนะพ่อขอโทษพ่อขอโทษพ่อต้องแก้ไข พ่อ พ่อสัญญา พ่อสัญญาว่าพ่อต้องต้องแก้ไข
สัญญานะครับพ่อ
สัญญา พ่อสัญญาพ่อสัญญา พ่อไม่ทำแล้ว
มีคำถามอีกมากมายที่ยังไม่มีคำตอบ แต่บางครั้ง คำตอบที่ดีที่สุด ก็คือคำถามนั่นเอง